สวัสดีค่ะ นรินธร ไพศาลสุทธิเดช ที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันเซลส์จำกัด สิ่งที่ประทับใจในรถยนต์ Nissan นะคะ ก็คือเริ่มจากการที่ได้ใช้รถยนต์ Nissan มาร์ชซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นรถ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ้าแรกในประเทศไทย เป็นรถอีโคคาร์ที่เป็นที่นิยมมาก พอได้ใช้งานจริงๆแล้วรู้สึกว่าแทบไม่ต่างกับรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เลย และที่สำคัญคือค่า maintenance ถูก การใช้งานไม่มีปัญหาจุกจิก แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วพอได้รู้จักกับ Nissan มากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้แบบรู้ว่ารถยนต์ Nissan เนี่ยมักจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาก่อนค่ายอื่นเสมอ และในขณะเดียวกัน ทั้งเป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่ราคาก็ไม่ได้สูงมากถึงขนาดจับต้องไม่ได้อะค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้รู้สึกว่ารถยนต์ Nissan มีคุณภาพที่ดี แล้วก็ให้มาคุ้มค่ากับในสิ่งที่ลูกค้าควรจะได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ